คุณผู้ชมคะข้อเข่าเสื่อมใช้อาหารเสริมช่วยได้จริงหรือข้อเข่าเสื่อมไม่ต้องผ่าตัดไม่ต้องไปขึ้นเขียงให้เจ็บตัวแต่สามารถใช้วิธีการรักษาแบบบูรณาการจะหายจริงหรือเปล่าวันนี้รายการเดอะพีเพิลโชว์ของเรามีคําตอบค่ะครับวันนี้เราได้รับเกียรตินะครับจากอาจารย์นายแพทย์ชนินลีวานันท์นะครับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ฟื้นฟูอยู่กับเราในรายการนะครับสวัสดีครับคุณหมอครับสวัสดีค่ะน้องแจ็คครับน้องตึงกวาครับก่อนที่จะเริ่มพูดคุยกันฝากเบอร์โทรศัพท์คุณผู้ชมอีกครั้งยังคคงเเปิดดสาาาายยรัฝกํถมมไ้ฟีหโททศพ์ ห8สองแ8 8 8แล้วก็08767 57,429หนะครับหมายเลขโทรศัพท์2เบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะครับสามารถโทรศัพท์มาสอบถามกันได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหาข้อเข่าที่คุณผู้ชมประสบอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการได้รับคําแนะนํามาว่าเอออาหารทรงอาหารเสริมต่างๆถ้าเกิดเรากินเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะช่วยแก้ปัญหาเรื่องของข้อเข่าที่เรากําลังประสบอยู่ได้หรือไม่วันนี้เดี๋ยวคุณหมอมีคําตอบนะครับอันฮะคุณหมอครับหลายคนยังคงข้องใจ สอบถามมันเข้ามาเยอะมากที่เราเคยออกอากาศไปเกี่ยวกับเรื่องของข้อเข่านะครับให้คุณหมอมาย้ํากันอีกสักนิดหนึ่งครับว่าปัญหาเรื่องของข้อเข่าเวลาถ้าเกิดมันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยเรามีวิธีการดูแลรับมือกับปัญหาแบบนี้ยังไงบ้างครับเรื่องข้อเข่าเสื่อมเนี่ยอธิบายเบื้องต้นก่อนเขาว่าข้อเข่าเสื่อมคืออะไรกระดูกที่เราเห็นตรงนี้คือโมเดลจําลองนะครับไม่ใช่ของคนไข้จริงนะครับเป็นพลาสติกนะครับข้างบนนี่เป็นกระดูกต้นขาข้างล่างนี่เป็นกระดูกหน้าแข้งส่วนข้อต่อตรงนี้เรียกว่าข้อเข่า จะเห็นว่าในนี้ผมลองเปิดให้ดูนะครับลองตล้งจับดูอันนี้จะเหมือนเป็นเป็นเอ็นอยู่ข้างในนะครับแล้วมีกระดูกอ่อนหุ้มอยู่ด้านบนด้านล่างเรายกตัวอย่างเหมือนเวลาเรากินต้มยลจิงได้ไระดูขึ้นอไปีกเราจะเห็นว่ก็มันจะมีตรงกลางเนี่ยที่เวลาเราใช่นั่นนี่ต่อใช่ไหมคะใช่อร่อยๆยนี่เขาว่าเข่าคือตรงนี้นะครับคือส่วนตรงนี้ ข้างล่างนี่ไม่ใช่เข่าข้างล่างนี่คือแข้งข้างบนนี่ก็ไม่ใช่เข่าบนนี่คือต้นขาตัวเข่าคือตรงกลางระหว่างตัวเข่าเฉพาะคือตรงกลางแล้วสีเหลืองคืออะไรคะคุณหมอสีเหลืองนี่คือพวกเอ็นครับอที่มันจะหุ้มไว้บริเวณข้อข้อเข่ายึดไว้เพื่อให้มีข้อต่อมันอยู่อยู่กระที่ครับเป็นเหมือนชกอัพในรถยนต์นะครับแล้วก็รรับแรงกระแทกด้วยเมื่อเราพูดเข่าเสื่อมไปถึงตรงนี้และความเสื่อมคืออะไรความเสื่อมคือตรงกระดูกอ่อนเสื่อมไม่ใช่กระดูกแข็งเสื่อมะครับ แต่บางคนก็รวมไปหมดเลยว่ากระดูกแข็งก็รวมด้วยกระดูกอ่อนก็รวมด้วยแต,แต่ตัวที่จะแก้ให้หายเสื่อมคือตัวแก้ที่กระดูกอ่อนค,ครับครับที่คำถามก็คือว่าแล้วเห็นมีคําถามว่าแล้วการแพทย์บูรณาการและวรักษาได้จริงหรือ,อนะครับก็คือคนส่วนใหญ่ช่วงนี้เนี่ยมีข้อมูลมากขึ้นคารับนาขึ้นน e ฮะใช่ครับ<า>รข้นหมดเลย หมอเนี่ยแทบไม่ต้องถามอะไรมากมายคผู้ป่วยบอกถามมาถามหมอได้ซ้ํำไม่ผ่าตัดได้ไหมคนไข้ส่วนใหญ่คนไทยไม่ค่อยชอบผ่าตัดถ้าเป็นฝรั่งฝรั่งชอบผ่าตัดเพราะเทคโนโลยีมันไม่เหมือนกันนะครับจริงการผ่าตัดของไทยก็ดีนะครับแต่ผลแทรกซ้อนก็เกิดขึ้นได้ซึ่งต้องคุยกับคุณหมอผ่าตัดให้เรียบร้อยผลแทรกซ้อนมีอะไรบ้างกี่เปอร์เซ็นต์เช่นการติดเชื้อ1%หมายถึงผ่าไปร้อยคนเนี่ยดีหมดเลยเก้าสิบเก้าคนมีโอกาสติดเชื้อหนึ่งคนแต่คุณคุณแม่ฉันจะอยู่ในหนึ่งเปอร นี่คือความเป็นจริงรนะครับถ้าเกิดเราจะไปหาหมอคําถามก่อนที่เราจะตัดสินใจในการรักษาเรื่องของเขาเราต้องถามอะไรบ้างนอกจากที่คุณหมอบอกว่าผลข้างเคียงมีอะไรบ้างพมเยรัผ่าแล้วโอกาสกลับมาเหมือนเดิมเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์นะครับหลายคนแบบเคยเตะบ,บงเตะบ,บอลแล้วถ้าเกิดเขาบอกข้อเข่าเสื่อมถ้าไป ผ่าขึ้นมาโอกาสจะกลับมาเตะบอลหรือว่าเล่นกีะาที่มีแรงกระแทกเหมือนเดิมอาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ครับอันที่สามคือส่วนคนไทยคนไทยถามก่อนเลยค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เอาไว้นี้สาคัญมากคือถ้าเกิดเป็นเอกชนเนี่ยส่วนใหญ่หลักบริษัทสามแสนถึงห้าแสนบาทนะครับขึ้นอยู่กับประเภทเข่าเนี่ยเอาจะเอาของเทียมอะไรใส่เข้าไปแทนในการผ่าตัดคือผ่าตัดจะเป็นวิธีการที่ผ่าแล้วก็ใส่อวัยวะเทียมเข้าไปใช่เป็นเข่าเทียมเข้าไปเหมือนกับช่วยพยุงให้มันสามารถรับน้าหนักเคลื่อนไหวทากิจกรรมต่างๆได้ปกติเดิมปัจจุบ เขาเรียกว่านวัตกรรมใหม่ก็มีข้อข่าวหลายแบบที่สามารถใช้งานได้ใกล้เคียงกับข้อข่าวจริงซึ่งยิ่งใกล้เคียงมากขึ้นราคาก็สูงขึ้นเป็นธรรมดาก็หลักผมว่าค่าน่าจะมานห้าแสนขึ้นไปต่อข้าง2งข้างก็ล้านหนึ่งะนะครับยกเว้นว่าในส่วนที่เบิกได้ในโรงพยาบาลรัฐบาลอันนี้เราไม่เกี่ยวข้องกัน เพราะเราเป็นเอกชนนะครับรัฐบาลรัฐบาลก็อาจจะมีงบประมาณแบบเบิกได้บ้างแล้วจ่ายบางส่วนบ้างอาจจะไม่เต็มจํานวนไม่เต็มจำนวนจ่ายส่วนนี้อยู่ประมาณสักหกหมื่นถึงถึงหนึ่งแสนบาทแล้วแต่ชิ้นของข้อเข่านะครับคุณหมอพูดกับเราถึงวิธีการรักษาแบบบูรณาการที่ไม่ต้องพึ่งพาการผ่าตัดมันคืออะไรครับการบูรณาการเนี่ยคือการรวบรวมการแพทย์ทางเลือกหรือว่า a l t e r n a t นที medicine หรือว่าอินทิเก t i v e medicine เนี่ยเข้ามา รวมกันเพื่อรักษาข่าวประคับของข่าวของคนผู้ป่วยเนี่ยที่อ,อยู่ได้สามารถใช้งานได้นะครับ,รบซึ่งมีการใช้กันที่อเมริกาที่อิสราเอลที่โซนยุโรปเยอรมันฮังการีอะไรพวกนี้ครับมีการนิยมใช้กันนะครับตัวอย่างเช่นเขาจะใช้พวกเซลล์บำบัด นะครับใช้พวกวิตามินอาหารเสริมใช้พวกการฝังเข็มคไม่น่าเชื่อนะครับว่าเยอรมันยุโรปเนี่ยฝังเข็มเยอะนะครับจริงจริงฝังเข็มนี่เป็นศาสตร์ของแพทย์แผนจีนถูกไหมคะตามความเข้าใจเราแต่ก็ไปฮิตในโซนยุโรปโซนอเมริกาเหมือนกันใช่ครับอ้เพิ่งทราบเลยค่ะคุณหมอแล้วก็การฝังเข็มเนี่ยได้รับการได้รับรองจาก WHO ว่าสามารถลดอาการปวดได้แน่นอนค่ะนะครับ การฝังเข็มได้รับการรับรองจาก WHO เลยนะเรามองว่าเอสดศาสตร์แพทย์แผนตะวันออกที่อย่างจีนอย่างไทยอะไรอย่างงี้บางทีมันการได้รับการยอมรับกับแพทย์แผนตะวันตกที่เป็นแพทย์แผนสมัยใหม่เนี่ยบางทีเขาค่อนข้างจะไม่ค่อยยอมรับกันแต่ว่าถ้าเกิดเรื่องของฝังเข็มเนี่ยถือว่าได้รับการยอมรับแล้วกัุงปัน่งแต่ว่าพูดถึงการยอมรับเนี่ยก็ยกตัวอย่างล่าสุดคือเรื่องโควิดพอดีเลยนะครับเช่นวิจัยว่าปิดแมสแล้วป้องกันโควิดได้คนทำวิจัยเองคืออเมริกาแต่ดูตัวเองสอเมริกาสิครับเขาเชื่อไหมครับ นั่นสิค่ะคนเมกาะหลายคนก็ยังไม่ยอมใส่หน้ากากอนามัยเพราะว่าไม่เชื่อในงานนี้ก็เลยมีกระแสใหม่ว่าวิจัยมีแล้วแต่หมอไม่เชื่อสักอย่างหนึ่งคนไม่เชื่อสักอย่างหนึ่งหรือวิจัยมีเล็กน้อยแต่คนเชื่ออะไรอย่างเงี้ยครับ S <S มันคุ้นอยู่กับโซเชียลเพอร์เซพชันคือตอนนี้เนี่ยโลกมันไม่ได้อยู่แค่เราสองคนสามคนนี้ทุกอย่างมันกระจายไปทั่วโลกหมดเลยรับข้อมูลได้หมดเลยหลักการของการผ่าตัดอย่างที่คุณหมอบอกเราเมื่อสักครู่คือการเปลี่ยนใส่อุปกรณ์ใส่ชิ้นส่วนเข้าไปแทนเข่าเดิมถูก<ช>ไมหมฮะใส่เข่าปลอมเข้าไปแล้วหลักการของการรักษาแบบบูรณาการของเราคืออะไรคือการฟื้นฟูอย่างนี้เหรอคการฟื้นฟูคือหลักการคือตรงกระดูกอ่อนเสื่อมเราพยายามฟื้นฟูให้กระดูกอ่อนเนี่ยกลับมาใช้งานได้มากที่สุดแต่ผู้ป่วยเองเนี่ยคุณป ไม่มีทางรู้ว่าเกือบอ่อนฉันไปแค่ไหนแล้วเสื่อมแค่คคไหนแล้วแต่รู้อย่างเดียวคือฉันปวดกับฉันไม่ปวดหรือแต่งน้อยถ้าเกิดมีอาการบวมแต่ส่วนใหญ่เขาเสื่อมไม่บวมนะครับถ้าบวมนี่เป็นโรคอื่นเช่นดูมัตอยโรคเกาอะไรไปเขาเสื่อมส่วนใหญ่แล้วคือไม่บวมแต่แอาการะจะเป็นยังไงก็กรอบแก๊บหรือคะก๊อบอาการที่คนไข่รู้สึกได้คือก๊อบแก๊บตื่นเช้ามาเข่าติดขัดและปวดเขาจะทรมานตอนมาหาหมอคือปวดถ้าก๊อบแก๊บเฉยๆก็ไม่มานะคือต้องรอให้ปวดก่อนต้องปวดก่อนคนเราจะรอให้ปวดก่อนส่วนใหญ่ปวดแล้วเนี่ย ระยะเราๆราสามสี่แล้วครับค่ะครับซึ่งสามารถแก้ไขได้ครับแล้วถ้าเกิดอย่างที่คุณหมอว่ามันใช้การฟื้นฟูอย่างข้อเข่าถ้าเราเห็นตรงกลางเนี่ยมันเป็นเหมือนเป็นเหมือนชิ้นเอ็นหนึ่งนะฮะที่มีความหนาระดับหนึ่งความเสื่อมมันคือทําให้ความหนาเนี่ยลดลงลดลงครับถ้าเอ็กซ์เรย์จะเห็นเลยความหนาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ0.5มิลลิเมตรนะครับครับ0ูนย์จุเซนติเมตรก็คือ5้มิลถ้าไปเอ็กซเรย์มาเนี่ยจะเห็นข้อเข่าตรงนี้อยู่เนี่ยข้อเข่าตรงนี้อยู่ถ้าเอ็กซเรย์ปุ๊บ มันเสื่อมจาก0.5มิลเหลือ0.2บ้าง0.1บ้าง0.3บ้างคือจะเปรียบเทียบ2ภาพให้เห็นชัดเจนว่าฝั่งด้านอันนี้คือฝั่งด้านนอกนะครับนี่ฝั่งด้านในนะครับะจะเปรียบเทียบชัดเจนว่าฝั่งด้านนอกเนี่ยยังดีอยู่แต่ฝั่งด้านในเนี่ย สึกไปแล้วแล้วการฟื้นฟูคือทาให้ตรงนี้มันหนาขึ้นหนาขึ้นครับทาให้หนาขึ้นได้ด้วยเหมือนกับเราสามารถกระตุ้นให้เซลล์ข้อต่อเนี่ยมันขึ้นมาเองได้โดยธรรมชาตินะครับโดยธรรมชาติโดยปกติจะใช้วิธีการยังไงบ้างคะขั้นพื้นฐานเลยขั้นพื้นฐานเลยคือเราต้องพยายามสร้างเซลล์ที่อยู่ข้อต่อเนี่ยให้ฟื้นขึ้นมามีหลายกระบวนการที่เขาใช้การในต่างประเทศเช่น การใช้พวกสเต็มเซลล์ใช้พวกพลาเซนตาใช้พวกเป็นพวกเซลล์จากจากที่เรคยเรียกว่าเซลล์แกะที่เยอรมันไหมครับอันนั้นเก็บประเภทหนึ่งนะครับเรียกว่าเป็นออร์แกโนเทลาปีเรียกว่าเซลล์ซ่อมเซลล์มีหลายวิธีครับแล้วแต่จะชอบแล้วแต่จะใช้และอย่างการทานอาหารเสริมแล้วครสามารถช่วยให้การแก้ปัญหาเรื่องของข้อเข่าที่เสื่อมเนี่ยมันช่วยได้จริงหรอครับอาหารเสริมที่ช่วยเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยที่นิยมกันมากเลยนะครับเมื่อตั้งแต่ผมเป็นนักศกษาแพทย์เนี่ยชื่อว่ากลูโคซามีน เป็นคนคําได้เลยครับกรูโคสมีนซึ่งผมว่าคนแก่ๆหลายคนไม่ใช่แกแล้วกันคาหยาบนะคำแก่นะคนสวหลายท่านก็รู้จักคํานี้แล้วนะครับโดยเพราะกลุ่มที่เกษียณแล้วและมีครั้งหนึ่งเคยโวยวายเลยเรื่องกรูโคสมีนไม่ให้เบิกการักษาคือเดิมเนี่ยเดิมเดิมเนี่ยไม่ให้เบิกอยู่แล้วสักพักหนึ่งก็ไม่รู้ทราบบริษัทยาทำยังไงสามารถเอาเข้าบัญชียาได้แล้วก็ให้เบิกได้ก็เบิกกันแย่ๆไปหมดเลยบางโรงเนี่ยจ่ายเดือนนึงเป็น10ล้านมูลค่าพอจ่ายเปสิบล้านเสร็จปุ๊บ กรมชีการก็มาหาข้อมูลใหม่ที่จ่ายเป็นสิบล้านเนี่ยไม่ได้ช่วยจริงนะตัดออกมาใหม่ตัดออกอีกถ้าเบิกได้ให้เบิกแค่สามเดือนสุดท้ายได้ยินว่าช่วงนี้ตัดแล้วคือไม่ให้เบิกเลยตะลงกลูโซกสมิเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันว่า,ช,าช่วยจริงหรือไม่ช่วยจริงใช่ไหมครับคือมันมีงานวิจัยที่ว่าเป็น Controversy คือบางอันช่วยบางอันไม่ช่วยแต่ทั้งนี้ที่ว่า Controversy คือไม่ใช่ตัวกูโซสมินะครับมันอยู่ที่พฤติกรรมผู้ป่วยเอง ความสันมีปัจจัยอื่นนอะจากตัวยาที่ได้รับไปมันมีปัจจัยทั้งเรื่องของพฤติกรรมน้ำหนักตัวรูปแบบของความเสื่อมครับแล้วตอนหลังที่กูคซิจเป็นตกไปมากเลยคือเรื่องของผลแทรกซ้อนความเสี่ยงต่อต้อหินต้อหินคือต้อหินที่ตาซึ่งปกติเราหวังให้ยาตัวนี้มันเป็นรักษาที่ข้อเข่าเกิดผลลัพธ์ที่ตาและมีรายงานความเสี่ยงเรื่องต้อหินที่ตาพอเริ่มต้อหินปุ๊บกินกินแล้วเข่าหายปวดนะแต่ตาบอดาเราก็ไป พ่อแม่เราก็ไม่กล้าก,กินแล้วใช่ป่ะครับใช่เราเองเราเราใช้พ่อแม่กินให้กูโคมสมินหรือเปล่ปาพอเรารู้เสร็จปุ๊บข้อมูลมีหมดเลยในอินเทอร์เน็ตเราก็ไม่กล้าให้กินแล้วมันก็เลยมีอเมริกาเลยวิจัยตัวใหม่ขึ้นมาชื่อ U C 2ค่ะก็คือคอคลคลาเจนชนิดที่2นะครับคอลลาเจนชนิดที่2ซึ่งตัวนี้เนี่ยได้รับการรับรองของ G M P certified U S A เรียบร้อยแล้ว ดูเหมือนว่าตัวนี้จะเข้ามาเป็นความหวังแทนการใช้ยาตัวเดิมก็คือกุศลทมิน,มนใช่ไหมค,ครกับรูปแบบการรักษาต่างๆหรือว่าทดแทนการผ่าตัดก็เรียกว่าเป็นการใช้อาหารเสริมที่ทานเข้ามาบริโภคเข้ามาเพื่อให้ร่างกายเราสามารถที่จะฟื้นฟูเรื่องของข้อเข่าได้<ช>ครับเดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนคู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยต่อครับว่าเจ้าความหวังครั้งใหม่ของเราเนี่ยเวลามันเข้ามามาใช้การทานทานยังไงได้ผลยังไงนะฮะรายละเอียดเป็นอย่างไรช่วงหน้ามาคุยต่อครับสักครู่ค่ะ Secret Center ศูนย์การแพทย์แบบบูรณาการเพื่อการซ่อมแซมและฟื้นฟูโรคที่เกิดจากความเสื่อมของเซลล์ในร่างกายเช่นข้อเข่าเ,าเสื่อมอัมพฤกษ์อมัอมาพาตกล้ามเนื้ออ่อนแรงติดต่อสอบถามและปรึกษา02-662-3444มือถือ089-809-8098และ062-814-0888 ไาอยู่ก,กันต่อกับรายการเด็กพี่พ่อโชนนะครับคุยค้างกันไว้ครับกับความหวังครั้งใหม่นะครับสำหรับใครก็ตามที่มีปัญหาเรื่องของข้อเข่าเสื่อมแล้วอาจจะมองหาอาหารเสริมมารับประทานเพื่อจะบำรุงอาการต่างๆนะครับเรายังอยู่กับคุณหมอชนินลีวานันท์นะครับตะกี้สักครู่เนี่ยมีคําถามจากทางบ้านสอบถามเข้ามาครับรบ,บอกว่าเอ๊ะปกติทําไมเราเวลาข้อเข่าเสื่อมเดินแล้วปวดเข่าด้วยแต่กรณีเนี่ยคุณหมอให้สัมภาษณ์ว่าเขา่าแค่ปวดแต่จะไม่บวมวแต่ทางบ้านเนี่ยบอกว่าของเขาเนี่ย ปวดด้วยแล้วก็มีอาการบวมด้วยมันเกิดจากอะไรครับบวมด้วยเนี่ยเกิดจากการอักเสบซึ่งโดยทั่วไปแล้วเนี่ยเข่าเสื่อมเนี่ยจะไม่อักเสบนะครับถ้าอักเสบปุ๊บเนี่ยต้องต้องอย่างน้อยที่ทพบบ่อยๆเลยคือ2โรคหนึ่งรวมตอใช่หรือไม่ไปเจาะเลือดดู R A factor R A factor สองเป็นโรคเกาใช่หรือไม่ก็เจาะดูค่าเกาเป็นหลักค่า Uric acid เป็นหลักถ้าเป็น2โรคนี้ก็กินยาลดลงได้ครับรีบรีบแก้รักษาให้หายได้เพราะถ้าเกิดปล่อยนานๆเนี่ย ไอ้รูมาตอยทําให้เข่าเสื่อมได้ง่ายขึ้นครับก้าทำให้เข่าเสื่อมได้ง่ายขึ้นแล้วสายยากมากคะนะครับข้เนเพิ่มเติมสําหรับคนที่โทรมาถามด้วยคําถามนี้นะคะว่าเขาควรที่จะรีบไปหาคุณหมอเพื่อตรวจเกาตตรวจรูมาตอยไหมคะคุณหมอต้องรีบไปตรวจครับเพราะถ้าเกิดเป็นเสร็จปุ๊บก็พุ่งไปหาคุณหมอเรียกว่าอายุรกรรมรซึ่งสามารถให้ยาลดสารต่างๆพวกนี้ได้และพฤติกรรมเขาสามัดลดได้เช่นเดียวกันซึ่งวันนี้เราคงไม่ลองเลียนในเรื่องนี้คือเจ้าสองโรคที่ว่าเนี่ยมันก็เป็นปัจ ครับแต่ว่าาาายยกด้ววแต่่ถ้าโดยปกติพื้นฐานถ้าเกิดเป็นแค่ข้อเข่าเสื่อมจริงๆเนี่ยไม่บวมไม่บวมครับโรคนี้ไม่บวมโออัลซิโออาร์ไทริติสคือฝรั่งเนี่ยใช้คำว่า OA มาจากออซิลอาร์ไทริติสใส่คำว่า OA แล้วก็นีเคนีเอีนีเคนโอเอีนเนี่ยไปหาใน Google ได้เลยครับก็คือแยกการรักษาการในส่วนของข้อเข่าก็รักษากันไปตัวโรูมเอตตอลกับตัวเก้าเนี่ยก็รักษาของเขาไปครับค่ะเรายังเปิดสายอยู่นะคะคุณผู้ชมสามารถที่จะโทรศัพท์มาสอบถามเพิ่มเติมได้เดี๋ยวนี้อาจารย์ด็อกเตอร์ชนินเนี่ยจะตอบให้กับเราในรรราาาาาาายกกกเเเหลลืออวีีีีีัปปะมมมณณไ่่ถึง10 10นนนททท็คุภพ สินาทีสุดท้ายอยากให้คุณชมพลาดข้อมูลดีๆแบบนี้จริงๆนะคะเอาละเมื่อสักครู่เราคุยกับอาจารย์ค้างไว้ถึงเรื่องอาหารเสริมอาจารย์บอกว่าทางอเมริกาเขาวิจัยอาหารเสริมออกมาเป็นคอลลาเจนไท2ชื่ออะไรนะคะอาจารย์ U2 ครับ U2 มันดียังไงมันทดแทนคุณสมบัติที่ตอนแรกไอกลูโคซามีนไม่มีได้ยังไงบ้างคะเนื่องจากคอลลาเจนชนิดที T T T ่2เนี่ยหรือ U2 c เนี่ยฤทธิ์ของมันคือมันจะไปเสริมที่กระดูกอ่อนที่ข้อเข่านะครับกระดูกอ่อนที่ข้อเข่านะครับทีนี้เนี่ยเขาก็มีการ วิจัยฝรั่งชอบวิจัยนะวิจัยเทียบว่าไอ้โกูโคสไนที่เคยโด่งดังมาแล้วเนี่ยกับ c ูซีแตกต่างกันอย่างไรเพราะว่าเอลิทในการเสริมกระดูกอ่อนข้อเข่าเนี่ยดีกว่าโกูโคเลสไบนสี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะครบดีกว่าตัวเดิมที่ใช้อยู่ดีกว่าด้วยนะครับและไม่มีผลเสียสนเรื่องต,ต้อต้อหินด้วยอ๋อครับ,คร,บครับและตัวราคาล่ะฮะถ้าที่ตัวราคาก็ถือว่าราคาพอสมควรครับคนที่เคยกินคอลลาเจนผิวหน้าเนี่ยก็ราคาผมว่าใกล้เคียงกันคขึ้นอยู่กับว่ายี่ห้อนั้นดาราโฆษณาไหม หรือเป็นยี่ห้อที่ขายตามคลินิกทั่วไปแต่ตอนนี้เนี่ยเนื่องจากมีคนทําเยอะนะครับเมื่อ5ปีก่อนนะครับหา u c 2ในตลาดไม่มีขายเลยนะครับแต่ตอนนี้ลองไปหาดูใน Google เมื่อกี้ผมก็เริงปองเปิดหาดูนะฮะหลายบริษัทเลยทําขายในเมืองไทย l a z a ด้ก็มีขายครับคือ u c 2เนี่ยเป็นเป็นชื่อของตัวยาหรือตัวชื่อของสารไม่ใช่ตัวแบรนด์ไม่ใช่ตัวแบรนด์ไม่ใช่ตัวยาหาได้เลยครับใครอยากทํายี่ห้อตัวเองเช่นของ น้องแตงกวาอยากทำา u c ีทที่ข้อแตงกวาก็ไปสับบริษัททําได้ UC2 ีทใ <UC 2 S 3> บแตงกวาใช่ซึ่งเราจะใส่ปริมาณมากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับแบรนด์การค้าที่เป็นผู้ผลิตผู้<ต>ทำอยา่างนี้ที่ได้ผลดีคือ40ิมิลลิกรัมต่อวันค่ะครับและตอนหลังเนี่ยคือผมไม่อยากบอกว่าเริ่มต้นเนี่ยผมก็เลยคิดคน้นคนแรกว่าเอาอะไรเพิ่มเข้าไปดีเพราะรแ,ตแต่ก่อนเนี่ยไม่ไม่มีขายเลยไงเราก็สั่งบริษัททำ UC2 ีเด้ยเราใส่เฉยเนี่ยมันก็อาจจะได้ผลเพราะคนไทยเนี่ยไม่ได้มาหาด้วยกระ เหลือง0.3มิไม่รู้เรื่องหรอกเไม่รู้เรื่องรู้จากฉันปวดผมก็เลยใส่สารพวกลดอาการปวดเข้าไปด้วยสารลดอาการปวดตัวอย่างเช่นตัวโทโคไทรโนลซึ่งเป็นวิตามินอีคุณภาพสูงใส่เข้าไปด้วยลดการอักเสบลดอาการเสื่อมลดการเป็นสารต้านอนุมูลอิสระใส่ตัวคูคิวคาคิวมินคือคารินชันใส่เข้าไปด้วย ซึ่งถ้าเกิดน้องแตงกวายาใส่ด้วยก็ใส่ได้ไม่ได้ไม่ได้ปิดลิขสิทธิ์อะไรนะครับเพียนแต่ต้องไปจดอยให้เรียบร้อยแต่ว่าคือสารตัวยาทุกอย่างที่ใส่ไปแต่ละตัวนียมีความปลอดภัยแน่นอนมีความปลอดภัยการดูกำกับดูแลของอยใช่ครับทำาโดยทำโดยโรงงานที่มี GMP นะครับอาจารย์สรุปให้อีกครั้งหนึ่งค่ะสรุปให้อีกครั้งหนึ่งตกลงว่าอาหารเสริมช่วยในเรื่องของการแก้ปัญหาข้อเข่าเสื่อมได้จริงหรือคะช่วยได้ครับแต่ต้องเลือกยี่ห้อเลือกแบรนด์ที่ ได้รับการยืนยันที่ถูกต้องมีออยชัดเจนนะครับคือเราต้องไปพลิกข้างกล่องดูไหมฮะว่าอาหารเสริมที่เรากินเนี่ยมีสารอะไรมี UC2 มีคอเลาเจนไนททูมีอะไรต้องดูครับอย่างน้อยต้องดูว่ามี UC2 เนี่ย40มิลลิกรัมเป็นขั้นต่ำนะครับแล้วก็มีออยนะครับถ้ามี2ตัวนี้เป็นหลักๆก็พอใช้ได้แต่จะตอบสนองกับชั้นดีไหมก็สมมติว่าผมยกตัวอย่างเช่นผมมีอาหารจานหนึ่งเป็นเป็นส้มตำร้านนี้อร่อยมาก ให้น้องจะกินไม่อร่อยเลยไม่ตอบไม่ตอบสนองให้เต็มกว่าโอ้แต่โชอบมากหน้ามาโอ้แซ่แซ่แซ่รางเนื้อชอบรังหยาใช่ไหมคะกือยู่การตอบสองแต่ละคนบางคนเนี่ยกิจกรรมกิจวัตบางคนมาจากคลินิกใช่ไหมออกจากคลินิกเสร็จปุ๊บรถเบนซ์จอดหน้ารถหน้าคลินิกรับคุณป้าขึ้นขึ้นรถเบนซ์กลับบ้านเลยลงจากรถปุ๊บมีคนเปิดให้เดินลงรถเข้าบ้านเลยอีกคนนึงออกจากคลินิกปุ๊บ ป้าเดินก็ไปขึ้นรถไฟฟ้าหน้าปักซอยรถไฟฟ้าก็ลงบันไดหลายชั้นใช่ไหมครับขึ้นแบบพฤติกรรมของแต่ละคนด้วยค่ะแล้วกินอาหารเสริมอย่างเดียวเพียงพอไหมคะที่จะรักษาหรือว่าบรรเทาอาการข้อเข่าเสื่อมได้หรือจําเป็นที่ต้องมีวิธีการรักษาอื่นๆเพิ่มเติมคือถ้าเกิดว่าที่บอกว่าช่วยได้ที่คือต้องเข่าเสื่อมประมาณระยะ1ระยะรับจะช่วยได้นะครับก็แค่เจ๊ยังไม่ทันปวดมากคือปวดเป็นบางครั้งจังหวะเช่นขึ้นลงบันไดบ่อยๆแล้วปวดอันนี้ก็ถือว่ายังไม่เป็นมากนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยู่เฉยก็ปววดแล้ ื่นเช้ามาปุ๊บปวดทุกเช้าที่ถือว่าคอนข้้งคอนข้างเยอะนะครับระดับ3ระดับสอาจจะตัวอื่นช่วยด้วยนะครับมีคําถามโรคแต่เกี่ยวคนที่ทานอาหารเสริมบ่อยๆบางคนบอกว่าเอ๊ะกินเป็นเม็ดกินเป็นแคปซูลกินเป็นผงละลายกินเป็นเม็ดฟูการกินอาหารเสริมแบบไหนได้ผลดีส่วนใหญ่แล้วเนี่ยขึ้นอยู่กับการดูดซึมของแต่ละคนซึ่งไม่เหมือนกันถ้าเกิดเป็นเป็นเม็ดฟูคือละลายน้ําโอกาสที่มันละลายเสร็จปุ๊บมันดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดน่าจะง่ายกว่า เพราะบางทีเราเป็นเม็ดเนี then, pper, so so <S <S ่ยเรากินเข้าไปในร่างกายเราเรารู้แค่ว่าเรากินลงเฉยๆจริงๆแล้วเราไม่รู้มันกระเพาะเราดูดไหมนะกระเพาะเราดูดซึมไหมเราต้องดูกระเพาะเราดูดซึมหรือเปล่าถ้ากระเพาะเราดูดซึมดีมันก็ได้ผลดีนะครับีแล้วแล้วถ้ากินยาทั่วไปแต่ยาแก้ปวดยาแก้ปวดก็มีหลายตัวนะครับตัวที่เรารู้จักกันเลยเซเว่นก็มีขายคืออะไรครับไทลินนอตไทลินนอตได้เป็นยิ่งยาสามัญเลยยาสามัญเลยก็หายปวดนะครับถ้าปวดเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเซตามิโนเฟนหรือว่าพาราเซตามอลนั่นเองนะครับ หรืออีกตัวหนึ่งที่คนนิยมมากเลยช่วงนี้คือกลุ่มเอนเซต์ก็มีหลายยี่ห้อนะครับผมไม่แน่ใจเอนเซต์เซเว่นนี่ไม่น่ามีขายะนะครับจะไปคลินิกทั่วไปตามโรงพยาบาลทั่วไปจ,จะจ่ายเอนเซตซึ่งผลแฝกซ้อนของมันก็คือกินแล้วกัดกระเพาะแน่นอนหมอจะเตือนเลยข้างซองยกเขียนเลยให้กินหลังอาหารทันทีเ<อ>พราะอะไรครับมันกัดกระเพาะ<อ>นะครับกัด<อ>ไปกัดมาสมัยผมเป็นนักศึกษาแพทย์เนี่ยกัดไปกัดมากระเพาะทะลุ ถึงขั้นมาผ่าตัดเย็บกระเพาะกันใหม่ค่ะหรือได้เกิดยาอาหารเสริมแต่ละชนิดจริงๆมันก็จะมีผลข้างเคียงที่แตกต่างกันออกไปแต่ก็ต้องศึกษาด้วยว่าอาหารที่เรากินไม่ว่าจะเป็นอาหารเสริมหรือตัวยาเนี่ยมันมีผลข้างเคียงอะไรบ้างส่งผลกระทบยังไงกับร่างกายบ้างในแง่ลดความปวดเนี่ยก็มีกลุ่มอาหารเสริมที่ช่วยลดความปวดเขาเรียกเป็นโอเมก้าหกโอเมก้า s ซึ่งโอเมก้า s เนี่ยมาจากไหนมาจากตระกูลน้ำมันจากพืชเช่นน้ำมันจากงาดำน้ำมันจากถั่วเหลืองน้ำมันจากรำคาตระกูลน้ำมันจากพืชเนี่ยนะครับ เป็นตัวที่มีโอเมก้าหกโอเมก้าหกเป็นเป็นอนุพันธ์กรดไขมันเรียกพันธะเดียวไอ้โทษกรดไขมันพันธะคู่นะครับตำแหน่งที่หกก็เรียกโอเมก้าหกนะครับเป็นน้ำมันจากพืชเป็นน้ำมันจากพืชเป็นหลักออ๋ถ้าเป็นน้ำมันจากปลาก็เป็นโอเมก้าสามเป็นหลักนะครับซึ่งมันก็มีพันธะคู่เนี่ยอยู่ตำแหน่งที่สามเรียกโอเมก้าสามพันธะคาร์บอนคู่ตำแหน่งที่หกียกโอเมก้าหก ท้ายรายการพอดีมีผู้ชมฝากคําถามเข้ามาอีก2คําถามนะคะเขาถามแรกก่อนเขาบอกว่าข้อเข่าดังคือมีปัญหาข้อเข่าเสื่อมหรือยังคะคุณหมอคือเริ่มมีแล้วครับเป็นระยะหนึ่งระยะหนึ่งไม่เกิน2ครับต้องต้องรบปล่อยแค่ไหนหมายถึงว่าความถี่ไงที่เราจะรู้ว่าเออดังแบบนี้ควรจะไปหาหมอค่ะคือโดยส่วนใหญ่แล้วตื่นเช้ามาลุกขึ้นมาเนี่ยก็จะเริ่มดังและจังหวะขยับร่างกายยิ่งงอเข่าเยอะยิ่งดังก็เป็น เป็นความเสือ่อม่ใช่แล้วครับดังแบบขยับขยื่นร่างกายแล้วรู้สึกกึกกึกกึกหรือว่าพอเวลาเราเดินแล้วมันเสียงลั่นออกมาแบบแป๊กแป๊กงนี้เลยฮะเป็นแบบนั้นแหละครับเดินแล้วเสียงลั่นคือมีการขยับข้อเข่ามีการ movement เนี่ยก็มีเสียงลั่นขึ้นมาค่ะก็คือเริ่มต้นรีบรักษาค่ะหนึ่งคำถามสุดท้ายกับหนึ่งนาทีสุดท้ายน้ำหนักตัวผู้เล้เจ็บจังเขาถามว่ามีผลกับเรื่องข้อเข่าเสื่อมไหมคะคุณหมอคะ มีผลไหมต่ว่าถ้าเสื่อมแล้วมีผลถ้ายังไม่เสื่อมไม่มีผลอเพราะไม่สังเกตครับข้อขาสังเกตง,ง่ายมากเลยคนอ้วนทุกคนไม่ได้เข่าเสื่อมนะครับครับแล้วคนผอมทุกคนเข่าเสื่อมก็มีนะครับอ,องั้นน้ำหนักตัวถ้ายังไม่เสื่อม,ไม,มไม่มีผล,ผลถ้าเสื่อมแล้วมีผล ค,ค่ะ,ะถ้ายรายการนะคะคุณผู้ชมคะที่ชั้นฝ่าค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่โทรมาสอบถามในรายการวันนี้ไม่ทันนะคะคุณผู้ชมสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Secret Therapy Center นะคะอยู่ที่สุขุมวิท39หมายเลขโทรศัพท์ค่ะ 0898098098ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ0898098098 Secret Therapy Center สุขุมวิท39ค่ะครับวันนี้ก็ต้องขอบพระคุณนะครับคุณหมอนะครับอาจารย์นายแพทย์ชนินทร์ลีวานันท์นะครับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ฟื้นฟูนะครับขอบคุณครับวัสดีครับคุณผู้ชมครับหมดเวลาของรายการเดอะพีเพิลโชว์แล้วนะครับกลับมาพบกันได้ใหม่นะครับ4โมง15อาทิตย์หน้าวันนี้เราทั้งหมดลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ